สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนนะครับทำข้อสอบ NT ภาษาไทยนะครับ ก็เป็นข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในการทำข้อสอบนะครับ เราต้องรักการอ่านนะครับ อ่าเรามาเริ่มอ่านที่ข้อสอบกำหนดให้เลยนะครับ อ่านข้อจุดๆๆแล้วตอบคำถามข้อ ยี่สิบสอง แสดงว่าเขาให้อ่านข้ออะไรครับ ข้อความ ควอามความ นะครับ มืดไปไหม นะ ก็เริ่มอ่านเลยนะครับ บ้านของวีนา เปิดขายอาหารนะครับ หนึ่ง มีรายการอาหารให้ลูกค้าสั่งเยอะแยะ สอง แถมยังมีบริการน้ำดื่มให้ฟรี สาม ทั้งที่ราคาสินค้าขึ้นฮวบฮาบ สี่ แต่อาหารในร้านก็ยังมีราคาย่อมเยา โอ้เขามีตัวเลขกำกับมาให้นะครับ นี่ หนึ่งเป็นยังไง สองเป็นยังไง สามเป็นยังไง สี่เป็นยังไงนะครับ และคำถามสำคัญนะครับ ตรงนี้ต้องอ่านให้เข้าใจ ข้อความจุดๆเลขใด ใช้ภาษาได้จุดๆสม แสดงว่าก็ถามข้อความในอะไรเลข หมายเลขนะครับ หอนมเป็นหมอหมออายอ หมายเลขใด ใช้ภาษาได้อะไรสมครับ เหมาะสม หอนมเป็นหมอหมออเหมาะ ได้เหมาะสมนะครับ นักเรียนก็มาลองอ่านดู อ่าเขาก็มีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ นักเรียนก็มาลองอ่านดูหมายเลขหนึ่ง มีรายการอาหารให้ลูกค้าสั่งเยอะแยะ อืมฟังดูแล้วก็เป็นคำที่ภาษาบ้านๆใช้กัน ทั่วๆไปนะครับ แถมยังมีบริการน้ำดื่มให้ฟรี ก็เป็นภาษาที่มันไม่ค่อยเป็นทางการนะครับ แถมยังมีเนี่ยก็เหมือนภาษาพูดกันเนาะ สาม ทั้งที่ราคาสินค้าขึ้นหวบหาบนี่เห็นไหมอย่างเราดูคำว่าหวบหาบเห็นไหม มันก็เป็นภาษาพูดกันนะครับ ข้อสี่ แต่อาหารในร้านก็ยังมีราคาย่อมเยา เอออันนี้ดูเป็นทางการกว่าเพื่อนไหม ก็ลองคิดดูนะครับ นักเรียนคิดดูนะ นักเรียนจะเอาข้อไหนคิดไว้ อ่านักเรียนเลือกข้อไหนมาก็แล้วแต่ที่ครูจะเฉลยก็คือใครตอบข้อ สี่ ถูกต้องครับ เพราะว่าเขาใช้ภาษาที่ฟังแล้วเป็นทางการนะครับ แต่อาหารในร้านก็ยังมีราคาย่อมเยานะครับ ไม่ได้ใช้คำที่เป็นภาษาพูดกันทั่วไปนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าไปใช้คำว่า อ่า ร้านก็ยังอ่าอาหารในร้านก็ยังมีราคาถูกๆไม่แพงอย่างนี้มันเป็นภาษาทั่วๆไป อันนี้คำว่าย่อมเยานะครับ มันเป็นภาษาที่เป็นทางการกว่านะครับ ก็ไปกาในกระดาษคำตอบนะครับ ข้อสี่เราก็ไปกาในกระดาษคำตอบนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ